เป็นนะคะอยู่ให้เป็นคือในวันนี้ในเมื่อมันป้องกันในในเมื่อวันนี้มันแพร่ระบาดกันขนาดนี้ วันนี้ค่ะคุณ มีหน้าที่ดูแลตัวเองนะคะแล้วเราจะดูแลตัวเองยังไงฟังนะคะแน่นอนที่สุดค่ะปิดแมสใครก็รู้ ล้างมือใครก็รู้กินร้อนใครก็รู้กินวิตามินซีใครก็รู้รู้กันหมด แต่ทำกันไหมแค่นั้นเองทำหมดไหมอ่ะสมมติว่าทำหมดแต่ร่างกายมันอ่อนแอนะคะร่างกายมันอ่อนแอร่างกายมันรับไม่ไหว มันก็มีโอกาสติดเชื้อได้สูงมากนะคะคนในบ้านคุณลองคิดดูนะอืม เหมือนเคสของแจสซี่ แจสซี่มีลูกสาว ลูกสาวมีแฟนแล้วก็ลูกสาวมีเพื่อน ลูกสาวแจสซี่กับแฟนของลูกสาวกับเพื่อนกอดแม่กอดแจสซี่หมดสามคนเลย แต่คนติดเชื้อคือเพื่อนของลูกสาวแจสซี่นะคะ ที่อยู่เดนมาร์กคนที่ติดเชื้อคือเพื่อนของลูกสาวแต่ลูกสาวกับ กับแฟนของลูกสาวไม่ติดเชื้อ คุณดูนะคะซึ่งเขามีพฤติกรรมอยู่ด้วยกันหมดเลย คุณดูนะ จริงๆแล้วครูจะบอกแบบนี้ค่ะมันอยู่ที่ภูมิต้านทานนะเราต้องรู้ให้จริงรู้รู้ให้ทันนะคะไม่ได้มีใครเก่งไปกว่าเราหรอกค่ะนะคะเราแค่ติดตามข่าวสารติดตามสถานการณ์จะดีไหมคะถ้าวันนี้เราอยู่ให้เป็นป้องกันตัวเองให้เป็นดูแลตัวเองให้เป็นกินของร้อนก็จริงของร้อนมันไม่ได้ช่วยฆ่าอะไรได้เลยนะคะเพียงแต่ว่ามันแค่ทำให้เราแบบนะดูแลในระดับเล็กๆจิ๋วๆแต่จะดีไหมคะถ้าวันนี้คุณลองไปศึกษาดูว่ามันมีสมุนไพรอะไรบ้างที่ดูแลทำให้ภูมิต้านทานของคุณหรือภูมิคุ้มกันของคุณมันแข็งแรงมากๆกว่าคนอื่นนะคะเราจะกินอะไรเข้าไปดีนะที่ทำให้คอเราอ่ะมันมันมันแข็งแรงมันไม่ใช่แบบว่าติดเชื้อได้ง่ายหรือเราจะกินอะไรดีนะที่ทำให้ปอดเราอะค่ะไม่รับเชื้อได้ง่ายหรือถ้าเกิดเรารู้สึก เหมือนล่าสุดอะที่มีคนออกมาไลฟ์เนาะไม่ว่าจะเป็นเอ่อใครนะอู้หลายคนเลยนะคะที่ออกมาไลฟ์ว่าอยู่ๆตัวเองก็หายใจไม่ออกเป็นหวัดไอเจ็บคออย่างรุนแรงอะไรแบบนี้ค่ะแต่แบบก็เก็บตัวอยู่ในบ้านนะคะก็ยังดูอาการคือยังไม่ได้ไปหาหมอเพราะว่าตัวเองไม่ได้มีกลุ่มเสี่ยงอะไรเลยอยู่ๆอากาศเปลี่ยนก็เป็นอะไรแบบนี้ค่ะก็ตัดสินใจดูแลตัวเองนะคะโดยการกินชาร้อนๆนะคะเป็นชาสมุนไพรร้อนๆดูแลตัวเองโดยการกินแคปซูลหกเม็ดเป็นแคปซูลร้อนๆแคปซูลลิตรร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กินสมุนไพรลิตรเย็นลิตรร้อนเพื่อให้ร่างกายมันปรับสมดุลนะคะไม่ถึงห้าวันไม่ถึงอาทิตย์ ต่างๆเหล่านี้หายไปเห็นไหมคะใครจะรู้คะอยู่บ้านเฉยๆอาจจะติดพี่โคก็ได้ถูกต้องไหมคะเพราะเราไม่รู้เลยอย่างพี่กิ่งล่าสุดพี่กิ่งที่ขายของชำนะคะพี่กิ่งที่ขายของชำ แล้วก็พี่นอมเนาะที่ขายของชำนะคะล่าสุดฟังพี่กิ่งพี่กิ่งบอกว่าพี่กิ่งอ่ะก็แบบไม่ได้ออกมาไลฟ์เพราะว่าอยู่ๆพี่กิ่งก็มีอาการเหมือนเป็นหวัดเลยเจ็บคอไอมีไข้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่กิ่งรีบอัดชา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 นะคะแล้วไม่ต้องหาหมอตอนนี้พี่กิ่งหายแล้วค่ะไม่ได้เป็นคนเก่งที่สุดแต่เราต้องเป็นคนที่รู้เรียนรู้และอยู่ให้เป็นนะคะนี่เป็นเรื่องที่ อยากจะบอกพวกเรา